ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่ออายุสมาชิก Microsoft 365 เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Personal หรือ Family เนี่ยข้อมูลใน OneDrive ของเราเนี่ยจะหายหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TI-TEAM Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวครับผมคลิปวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยเนาะในส่วนของคนที่ใช้งาน Microsoft 365 ไม่ว่าจะเป็น Personal Microsoft 365 Personal หรือว่า Microsoft 365 Family นะครับผมข้อสงสัยก็คือถ้าเกิดว่าเรามาเท้าความก่อนดีกว่าว่าคนที่ใช้งาน Microsoft 365 Family แล้วก็ Personal เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ OneDrive ให้นะผม 1024 จิกนะ อันนี้สำหรับ plan ที่เป็น Personal กับ Family นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นแบบ OneDrive ปกติที่ Default Microsoft ให้มาเนี่ย จะเป็น Hotmail หรือว่า Outlook Mail เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ให้5จิกเนี่ย อย่างของผมเนี่ยมีพื้นที่ให้แค่5จิกเนาะ ไอ้ Personal ตรงเนี้ยนะครับผม เปิดให้ดูขวานะ ก็ Setting นะผมจะเห็นว่ามีพื้นที่ OneDrive ให้ทั้งหมด5จิกเนาะ ส่วนของ อันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ทั้งหมด 1024 จิกครับผม อันนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็น Microsoft 365 ที่เป็น Family นะครับผม ซึ่งจะเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่บน Cloud นะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะหายไปไหนเลยนะครับผม แถมยังสามารถใช้งานพวก Word Excel PowerPoint พวกโปรแกรม Office ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ MacBook iPad โดยใช้แค่ 1 Email เนาะ สามารถใช้งานได้พร้อมกัน 5 อุปกรณ์นะครับผมโอเค เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับผม ในกรณีแรกเนาะ เรา สมัคร Email มาเป็น Hotmail หรือว่า Outlook Mail ก็ช่าง เราจะได้พื้นที่ทั้งหมด5จิกทีนี้ต่อมาผ่านไป 1 เดือนเราไปสมัครตัว Microsoft 365 ที่เป็น Family มา สมมติผมยกตัวอย่างนะเป็น Family น่าจะคุ้มสุดแล้วตัวนี้นะครับผมสมัครเป็น Family มาได้พื้นที่ OneDrive เนี่ย 1024 จิกนะครับผมแล้วทีนี้เราเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารงานรูปภาพต่างๆเนี่ยถ้าเกิน5จิกขึ้นไปเนี่ยนะครับผมถ้าเกิน5จิกขึ้นไปก็ปกติแหละใช้งานได้นะเพราะว่ามันรองรับ 1024 จิกอยู่แล้วนะผมแต่ถ้าเราสมมติเราเก็บข้อมูลเกิน5จิกนะผมสมมติเก็บไปประมาณ100จิกอย่างเงี้ยแล้ว เราไม่อยากต่อ Microsoft 365 Family เราไม่อยากต่อตัว Microsoft 365 แล้วนะครับผมด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับผมเราอาจจะไม่อยากต่อแล้วนะครับผม ทีนี้ข้อมูลเราจะหายไหมข้อมูลผมไปสอบถาม Microsoft ให้มาแล้วเนาะเขาก็จะสรุปว่าข้อมูลของเราจะไม่หายนะผมก็คือถ้าเกิดเรายกเลิกการสมัคร Microsoft 365 Family ไปเนี่ยข้อมูล100จิกเนี่ยเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันว่าเราจะไม่สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ เพราะว่า limit default มันเนี่ยก็คือมันให้มา5จิกนะครับผมซึ่งมันเกินไปแล้วแหละ100จิกนะครับผมมันจะไม่ตัดมันจะไม่ลบข้อมูลของเราทิ้งเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบนั่นแหละเป็นนโยบายของเขาแหละไม่ลบข้อมูลของลูกค้าทิ้งนะผมแต่ว่าจะไม่ให้ลูกค้าเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ เพราะว่ามันเกิน default ที่เขาให้มาแล้ว หรือว่าเราไม่ได้ต่ออายุกับเขาแล้วเขาก็จะไม่เพิ่มพื้นที่ให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Microsoft 365 Family เนี่ยพื้นที่ใช้งานเนี่ยไม่ถึง5จิกเลยนะครับผมไม่ถึง5จิกเลย แล้วเราไปยกเลิกนะครับผมไปยกเลิก Microsoft 365 เนี่ยเราก็ยังสามารถเพิ่มข้อมูลได้อยู่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ข้อมูลเราไม่ได้ใช้พื้นที่เนี่ยเกิน5จิกข้อมูลก็จะสามารถถูกเพิ่มได้จนเต็ม5จิกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปเนาะในส่วนของตัว Onedrive ถ้าเราเกิดยกเลิก Microsoft 365 เนาะผมว่าสมัครไว้ใช้ก็คุ้มนะตัว Microsoft 365 เนี่ยได้พื้นที่ตั้ง 1,024 จิกนะครับผมเสียแค่รายปีไม่กี่บาทเองเนาะอย่าง ของผมเนี่ยก็มีเปิดบ้านอยู่เนาะกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มนี้นะผมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะผมก็จะมีกลุ่มนี้ให้ แปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะผมว่าตัว Microsoft 365 เนี่ยมันคืออะไรส่วนของผมเนี่ยจะเป็น Microsoft 365 Family เนาะซึ่งมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าเราเสียแค่ รายปีปีเดียวนะ1ปีเอ้ยไม่ใช่เราเสียแค่ครั้งเดียว399 บาทนะผมใช้งานได้1ปีนะผมใช้งานได้1ปีย้ำนะมีพื้นที่ OneDrive ให้เนี่ย1,024 จิกเป็นพื้นที่ส่วนตัวใช้ Email ของเราเองนะพวก Word Excel PowerPoint เนี่ยสามารถใช้งานได้บนอุปกรณ์ทั้ง Windows Mac iPad มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยได้พร้อมกัน 5 อุปกรณ์เลยนะผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยใช้ตัว Microsoft 365เนี่ยหน้าตามันก็จะทันสมัยนิดนึงเนาะมีโปรแกรมเนี่ย Word Excel PowerPoint ใช้งานได้ตามปกติเลยมี Oulook ด้วยนะครับผมใครอยากใช้งานก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อสงสัยที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมใครไม่เข้าใจในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ